เน้นให้เราเนี่ยดูแลรักษาค้นหาก่อนที่จะเป็นโรคเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยเราสามารถฟื้นฟูที่ระดับเซลล์ได้
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเราสามารถปรับสมดุลเป็น holistic ได้เลย
ดังนั้นก็แสดงว่าเราทั้ง preventive แล้วเราจะรักษาซ่อมแซมระดับเซลล์ได้ด้วยรวมไปถึงเราจะปรับสมดุล
ใช่ค่ะ เราอาจจะใช้วิตามินหรือใช้การรักษาด้วยฮอร์โมนอันนี้ก็ได้หรือแม้แต่ทำให้ระบบเผาผลาญเรากลับมาดีขึ้นช่วยในด้านจิตใจภายในแล้วก็ผิวพรรณด้านนอกฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลสูงขึ้น
อืม
เป็นผลทำให้แก่ได้เยอะมากเลยนะแล้วพอเราฮอร์โมนความเครียดตัวนี้สูงเนี่ยแล้วก็บางทีอยากทานของหวานพอเราทานของหวานน้ำตาลก็ทำให้แก่อีก
อ่า สวัสดีครับคุณหมออาร์มวันนี้ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าศาสตร์ Anti-Aging เนี่ยหรือการชะลอวัยเนี่ยมันเป็นยังไงเบื้องต้นเราถามเลยแล้วกันว่าทำไมมนุษย์เราต้องชรา
อืมโอ้ความชรานี่เป็นเรื่องของธรรมชาติเลยซึ่งเราไม่อยากให้เกิดใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเซลล์ในร่างกายเราอะค่ะคือทุกวันคือเสื่อมสภาพตามอายุเราไปเรื่อยๆอยู่แล้วเซลล์มีเยอะมากมายทีนี้เนี่ยสิ่งที่กระตุ้นให้เซลล์ของแต่ละคนนะคะ
ครับ
ชรา มากหรือน้อยจริงๆมันก็มีหลายอย่างนะคะอันนี้เนี่ยหลักๆที่เราเห็นทั่วๆไปตอนนี้เลยก็คือความเครียดมลภาวะ ไลฟ์สไตล์ของคนเราใช่ไหมคะแม้แต่ PM 2.5 ก็มีผลพันธุกรรมก็มีผลค่ะทำให้คนเราเนี่ย
อืม
อายุมากขึ้นแล้วมีความชราต่างกันค่ะ
ครับแล้วทาง Anti-Aging เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า
ค่ะ
เราควรที่จะรักษาแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะAnti-aging หรือเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยนะคะคือเป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้ว
ครับ
ค่ะเน้นให้เราเนี่ย ดูแลรักษาไม่ใช่รักษา ค้นหาก่อนที่จะเป็นโรคค่ะ
เหมือนกับว่า preventive ก่อน
ใช่ใช่
เพื่อป้องกันโรคนั่นแหละ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ทั่วๆไปปัจจุบันถ้าเรา เป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วเราก็จะเข้าหาทาง anti-aging หรือศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัยเพื่อค้นหาโรคที่กำลังจะเกิดหรือยังไม่ได้เกิดและป้องกันก่อนที่จะเป็นค่ะ
ครับแล้วโปรแกรมการตรวจสุขภาพของคนที่อยากรู้ว่าตัวเองอ่ะมีความชราหรือเปล่านะครับคุณหมอมันต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ค่ะ หลักๆเลยคือตรวจเลือดได้ค่ะตรวจเลือดดูค่าระดับสารเคมีฮอร์โมนในเลือดความสมดุลระหว่างแร่ธาตุในเลือดวิตามินในเลือดอันนี้ได้ค่ะ
อือหือ
แล้วก็แต่หลักๆของ anti-aging เราเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับการซักประวัติคนไข้มากกว่า นะคะเช่นไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไง การทานอาหาร การออกกำลังกาย การขับถ่าย การนอนหลับเป็นยังไง อันเนี้ยเราจะให้ความสำคัญ แล้วก็เพื่อที่จะวิเคราะห์ไปว่าคนคนนั้นน่ะมีไลฟ์สไตล์ยังไงที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคต่อมาค่ะ
ครับหมายถึงว่าเราตรวจสุขภาพทาง anti-aging เนี่ยเราไม่ใช่แค่ว่าการที่เราไปนั่งฟังเราเป็นโรคอะไรแต่เราจะบอกว่าลึกถึงระดับฮอร์โมนได้แล้วผู้ชายฮอร์โมนเป็นยังไงผู้หญิงที่วัยทองแล้วฮอร์โมนเป็นยังไง
ใช่ๆถูกต้อง ถูกต้อง ใช
และที่สำคัญก็คือคุณหมอกำลังจะบอกว่าเราควรที่จะซักประวัติลึกลงไปเรื่องการใช้ชีวิตด้วยว่าจะเป็นการนอนหลับว่าคุณหลับขนาดไหน
่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การขับถ่ายหรือคุณมีสารพิษตกค้างหรือเปล่า
อืม แน่นอน ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องดูพวกนี้เพื่อจะไปป้องกันกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพจากข้างในครับคุณหมอ
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่เราไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรือว่าเป็นโรคปัจจุบันนี้แล้วอะค่ะคือจริงๆมันเป็นสาเหตุมาจากภายในของเราถ้าเราตรวจเจอก่อนที่จะเป็นโรคมันก็มีวิธีรักษาหลายอย่างค่ะเราสามารถป้องกันได้
ครับคุณหมอครับพอเรารู้แล้วว่าเราป้องกันโรคได้แต่บางคนนะเขายังมีอาการอยู่แต่เขาตรวจขึ้นมาแล้วค่าเขาดีหมดเลยอันเนี้ยเราต้องไปดูถึงตรงไหนได้บ้างครับในทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
ศาสตร์ชะลอวัย
โอ้จริงๆเราดูถึงระดับเซลล์ได้เลยนะคะสมมุติว่าเราตรวจแล้วถึงระดับเซลล์แล้วเจอว่ามีความเสื่อมเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยเราสามารถฟื้นฟูที่ระดับเซลล์ได้แล้วหลังจากนั้นเราสามารถปรับสมดุลเป็น holistic ได้เลยค่ะ
ดังนั้นก็แสดงว่าเราทั้ง preventive แล้วเราต้องรักษาซ่อมแซมระดับเซลล์ได้ด้วยรวมไปถึงเราจะปรับสมดุลให้ร่างกายเพื่อให้เราเป็นกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
โอ้หลายอย่างเลยค่ะสมมุติว่าถ้าเรามีความไม่สมดุลของฮอร์โมนเวชศาสตร์ชะลอวัยจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ค่ะเราอาจจะใช้วิตามินหรือใช้การรักษาด้วยฮอร์โมนอันนี้ก็ได้ค่ะหรือแม้แต่ทำให้ระบบเผาผลาญเรากลับมาดีขึ้นค่ะช่วยในด้านจิตใจภายในแล้วก็ผิวพรรณด้านนอก ที่สำคัญเลยคือช่วยให้เราอายุยืนยาวแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ครับแล้วตอนนี้มันมีเทรนด์หนึ่งคุณหมอที่เฮ้ยออกกำลังกายเพื่อชะลอวัย
ค่ะ อืมค่ะ
คุณหมอมีความเห็นหรือว่าแบบแนะนำรูปแบบยังไงบ้างในการออกกำลังกายเพื่อแบบเฮ้ยจะเพิ่มการชะลอวัยนะลดความแก่ของเรานะไม่ว่าจะเป็นแก่จากภายในและแก่จากภายนอก
ค่ะ อื ม ค่ะ หลักๆเลยคือจริงๆการออกกำลังกายจะต้องประกอบไปด้วยทั้ง weight training เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ cardio ที่ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของการสูบฉีดเลือดของหัวใจ 2 อย่างนี้ต้องไปคู่กันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราออกกำลังกายทั้ง weight training และ cardio แล้ว หลังจากนั้นเราอาจจะต้องเสริมสร้างซ่อมแซมเซลล์ ด้วยวิตามินหรือว่าการเสริมโปรตีนบางอย่างอันนี้ค่ะทุกอย่างจะต้องไปควบคู่กันค่ะ
อืม คุณหมอครับแล้วทางชะลอวัยเนี่ย
ค่ะ
เราดูแลจากภายในแล้วว่าจะเป็นการกิน supplement หรือว่าการให้วิตามินต่างๆหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายหรือว่าการกินเงี้ยแล้วการดูแลจากภายนอกล่ะเพื่อให้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support กันเนี่ยคุณหมอมีแนะนำหัตถการในฐานะที่เป็นคุณหมอความงามและดูแลเรื่อง
อืม
anti-aging อยู่ด้วยเงี้ย
ค่ะหัตถการภายนอกตอนนี้นี่คือมีหลายเครื่องมือมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลักวิตามินการใช้เลเซอร์หรือว่าการใช้พวกกลุ่มตัวเครื่องมือที่กระตุ้นคอลลาเจนหรือแม้แต่หัตถการฉีดค่ะเราก็สามารถดูแลได้ทั้งภายในภายนอกค่ะ
คุณหมอครับปัจจุบันเนี้ย เราเห็นคนแบบมีอาการแบบ ทางภาวะ
ค่ะ
ความรู้สึกข้างใน
อ่า
อย่างเงี้ยครับเราแนะนำยังไงเพื่อให้เขาแบบผ่อนคลายตรงนี้เพื่อให้มันไม่ให้เกิดความเครียดแล้วไม่ให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
stress อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโอ้ความเครียดนี่จะทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลสูงขึ้น
อืม
เป็นผลทำให้แก่ได้เยอะมากเลยนะ แล้วพอเราฮอร์โมนความเครียดตัวนี้สูงเนี่ยแล้วก็บางทีอยากทานของหวานพอเราทานของหวานน้ำตาลก็ทำให้แก่อีก
อ่า อ่า
ค่ะ
ก็คือน้ำตาลคือยาพิษ
อ๋อถูกต้องแต่เราก็ชอบนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนอกจากวิธีการที่เราจะลดความเครียดลดฮอร์โมนตัวนี้ใช่ไหมคะที่จะทำให้เราแก่เนี่ยเรา
<laughs> อ่า
อาจจะลองฝึกสมาธิฝึกหายใจหรือไปทำงานอดิเรกที่เราชอบทำให้เราลดความเครียดได้ค่ะออกกำลังกายก็ดีมีผล
อืม อืมแต่ อืม คุณหมอครับแล้วถ้าสมมติวิตามินที่เราต้องเฮ้ยคนเราอยากดูแลสุขภาพแล้วสิ่งแรกที่คิดอ่ะห้าตัวหมอยกตัวอย่างให้เนี่ยให้ว่าทุกคนต้องมีติดติดกระเป๋า
ค่ะ อืมค่ะ อืม โอ้โห
<laughs>
โอ้ถ้าซูเปอร์สตาร์เลยมาเป็นอันดับหนึ่งวิตามินซีค่ะตัวนี้เป็นสาร
ครับ
antioxidant ที่ standard มากตัวนี้จะเป็นช่วยทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นหรือแม้แต่กระตุ้นคอลลาเจนเสริมสร้าง immune ระบบภายในของเราทุกอย่าง อันดับหนึ่งวิตามินซีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะตามมาก็คือวิตามิน E ตัวนี้ก็คือเป็น
อืม
antioxidant ที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพผิวสุขภาพร่างกายนะคะตามมาก็จะเป็นพวกกลุ่มโคเอนไซม์ Q10 พวกนี้ก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพหัวใจ ค่ะแล้วก็ ที่คนไม่ค่อยนึกถึงกันก็จะเป็นพวกกลุ่ม alpha lipoic acid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรีไซเคิลตัวสาร antioxidant ตัวอื่นให้กลับมาทำงานได้อีก
อืม
ดีไหมคะตัวนี้
ดีครับ
แต่คนไม่ค่อยรู้จักกันค่ะแล้วก็
ตัวสุดท้าย
สุดท้ายที่หมออยากจะแนะนำคือตัวกลุ่มวิตามินดีเพราะว่าถ้าเรามาตรวจจริงๆแล้วอะค่ะคนไทยอะระดับวิตามินดีในเลือดอะต่ำเกือบทุกคน
อืม
ค่ะเพราะว่าเรากลัวแดดแล้วเราก็ใช้พวก sunblock ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครีมกันแดด
ระดับวิตามินดีต่ำเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนอกจากกระดูกพรุนการดูดซึมแคลเซียมลดลงใช่ไหมคะ
อืม
ยังเป็นสาเหตุของพวกภาวะซึมเศร้าด้วยนะ
อืม
เพราะว่าวิตามินดีต่ำเนี่ยทำให้ระบบสมดุลในร่างกายระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยต่ำไปด้วยทำงานไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จริงๆก็สำคัญค่ะอยากจะให้โฟกัสด้วยค่ะ
คุณหมอครับด้วยแฟนคลับของเพจเราเนี่ย
ค่ะ
มีแต่คุณแม่ที่เป็นวัยทองเขามาถามว่าเฮ้ยแล้ววัยทองเนี่ยเราจะเริ่มรักษายังไงก่อน
ค่ะ อื
อืม
ม
ดูแลตัวเองไงเพื่อไม่ให้อากาศแบบร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอาการวัยทองปัจจุบันนะคะ ด้วยความเครียดหรือว่ามลภาวะหลายอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะเจอเร็วขึ้นนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเราจะเจอที่อายุสมมติ 48-50 ปีใช่ไหมคะบางท่านตอนนี้เนี่ย40 ต้นๆก็มีอาการวัยทองแล้วเช่นร้อนวูบวาบนอนไม่หลับเหงื่อแตกอารมณ์สวิงเนี่ยเป็นผลจากฮอร์โมนทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาตรวจฮอร์โมนก่อนว่าระดับฮอร์โมนเรามีความผิดปกติไหม
อืม อืม แล้ววัยทองในผู้ชายครับคุณหมอเกิดได้ไหม
เกิดได้เกิดได้ก็คล้ายๆผู้หญิงเลยค่ะมีอาการคล้ายๆกันสามารถตรวจระดับฮอร์โมนได้ค่ะ
อืม ครับเอางี้อยากให้คุณหมอฝากว่าการดูแลตัวเองในรูปแบบของศาสตร์ Anti-Aging เนี่ยเราเริ่มจากอะไรบ้างแล้วก็ฝากว่าการดูแลเป็นยังไงบ้างครับเพื่อให้ลด การความเครียดลดการอักเสบในร่างกาย
หลักๆเลยก็คือ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ standard ทุกคนทำได้หมดค่ะก็คือเลือกอาหารนะคะแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายที่หมอพูดไปก็คือควบคู่ไปทั้ง weight training แล้วก็ cardio
อืม
ค่ะแล้วก็ความเครียดถ้าลดลงได้ ก็จะดีมากแล้วก็พวกของหวานใช่
อืมเพราะว่าน้ำตาลคือยาพิษ
น้ำตาลคือยาพิษใช่ใช่ แล้วก็ถ้าเราทำได้พวกนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะทราบอีกว่าเอ๊ะในร่างกายเรามีความสมดุลของระดับสารเคมีหรือฮอร์โมนอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าเราสามารถเข้ามาตรวจได้เลยไม่ต้องรอให้เป็นโรคก่อนค่ะตรวจเพื่อป้องกันนะคะ มันจะดีกว่าค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากข้างในขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Anti-Aging หรือเวชศาสตร์การชะลอวัย คือแนวทางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่มุ่งเน้นการชะลอความเสื่อมของร่างกาย ปกป้องโรคที่มากับวัย และส่งเสริมสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ลดความเครียด นอนหลับให้เพียงพอ ดูแลผิวหรือตรวจสุขภาพ การปรึกษาแพทย์เรื่องฮอร์โมนและอาหารเสริม เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี การรักษาแบบ Anti-Aging ไม่ใช่การรักษาแบบยาวิเศษ แต่เป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาว ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การชะลอวัย เพื่อได้รับการดูแลที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายและความต้องการของเรา